ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีธนู สำหรับชาวราศีธนูคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีมิถุน ชาวราศีมีน ชาวราศีกันย์คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% และชาวราศีอื่น เช่น คุณเป็นคนราศีเมษ คุณเป็นคนราศีสิงห์ ถ้าคุณมีดวงดาว เช่นดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์อยู่ในราศีธนูคุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบ คราวนี้สมการที่ผมเห็นนะครับ ก็คือวันที่ 19 เดือน 2 กุมภาพันธ์ 2565 คือวันตรงกลาง สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าได้ 2 วันถึง 3 วัน และเกิดหลังได้ 2 วันถึง 3 วัน อิทธิพลทั้งหมดก็คือ 7 วัน คราวนี้เนี่ย สมการนี้ก็คือดาวทิพย์คิวปิโดศูนย์รังสีกับ ดาวทิพย์โพไซดอนเท่ากับจุดเจ้าตา Ascendant ความหมายจะแปลว่า คบหาสมาคมกับผู้แทนของกลุ่มลัทธิหนึ่ง หมู่คณะหรือกลุ่มลัทธิทางปัญญา ศาสนา ปรัชญาชีวิต อันนี้ผมอ่านจากตำราเยอรมันที่แปลเป็นภาษาไทยนะครับ อ่านทุกประโยค เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดนะครับ ทุกราศีเลยถ้าเกิดคุณมีจุดเจ้าตานะครับ หรือดวงดาวนะครับ อยู่ที่ค่าองศาที่ 10 องศาราศีธนู 52 ลิบดา เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น 90 80 70% ลดหลั่นกันไปนะครับ คราวนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องงานช่วงดีๆ เรื่องโอกาสดีๆของเรากันก่อนเลยนะครับ จุดที่มาสู่รังสีคือดาว2ตัวรวมกันก็คือดาวทิพย์คิวปิโดกับดาวทิพย์โพไซดอนเนี่ย center ตรงกลางเรียกว่าจุด midpoint หรือว่าจุดที่มาสู่รังสีนะครับ อันนี้เนี่ยอยู่ค่าองศาที่ 10 องศาราศีธนู 52 ลิบดา ได้รับอิทธิพลของราศีสิงห์ก็คือ จุดเจ้าตาอาทิตย์ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่จะบอกว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเนี้ย จะเน้นมาที่ตัวของเรา แล้วก็เป็นจุดที่คุณอาจจะ แสดงเหมือน ความโดดเด่น ความเด่นชัดของเช่น คุณอาจจะทำงานโดดเด่นประสบความสำเร็จ หรือบางคนเช่นบางคนอาจจะทำธุรกิจ ของตัวเองส่วนตัวหรือ รับ งานรับจ็อบรับ งานอย่างที่สอง คุณก็อาจจะมีลูกค้ามาหาคุณหรือคุณอาจจะขายของได้ หรืออาจจะเป็น มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำแล้วโดดเด่นเหนือกว่าคู่แข่ง จนเป็นที่ สนใจของลูกค้าอย่างเงี้ยก็ได้ ก็ทำให้คุณมีโอกาส ที่ดีกว่าคนอื่น หรือบางคนอาจจะทำงานอยู่ในองค์กรกินเงินเดือน อันนี้ก็จะเป็นจุดที่สามารถที่จะบอกว่า ช่วงนั้นเนี่ยคุณอาจจะ แสดงผลงานบางอย่างที่ เข้าตาลูกค้าเข้าตา หน่วยงานองค์กรของคุณทำให้คุณอาจจะแบบ เหมือน มีความเป็นผู้นำหรือต้องรับผิดชอบบางอย่างที่ เป็นเหมือนสภาวะที่หัวหน้า หรือคนที่ต้องรับผิดชอบ เรื่องราวต่างๆที่องค์กรหรือลูกค้าให้ความสำคัญกับตัวของคุณ เหมือนราศีสิงห์ก็เหมือนแบบภาวะความเป็นผู้นำ ความโดดเด่น การแข่งขัน ก็คือคุณก็จะมีเหมือนแบบ เรียกว่า เหมือน มีความโดดเด่นที่คนเขาจะ มาพุ่งเป้ามาที่ตัวคุณน่ะ สำหรับใครที่ฟังครั้งแรกผมบอกเลยคุณอาจจะฟังไม่รู้เรื่องงงๆก็ไม่ต้องตกใจฟังหลายๆรอบ เพราะผมอ่านจากวงโคจรจริงนะครับ สำหรับคนที่สนใจอยากจะเรียนดวงยูเรเนียนช่วงนี้ผมเปิดสอนแล้ว ค่าเรียนข้อหนึ่ง 28,000 บาทรวมโปรแกรมด้วยนะครับ ผมจะไปสอนคุณส่วนตัวสอนออนไลน์ที่บ้านคุณหน้าจอคอมคุณที่บ้าน แล้วก็จะให้คุณทำเวิร์กช็อปก็คือให้คุณทำเลย คือสอนแล้วก็ให้คุณทำคือคลิกตรงนี้ทำนี้ แล้วเวลาสอนเสร็จเนี่ยผมก็จะส่งคลิปวิดีโอการสอนระหว่างคุณกับผมเนี่ยไปให้คุณ เวลาคุณแบบ ไม่รู้เรื่องคุณก็เปิดคลิปนี้แล้วคุณก็จะทำเป็น แล้วผมสอนเนี่ยคอร์สหนึ่ง10 วัน 10 ชั่วโมง ผมรับรองผล 100% ว่าเมื่อคุณเรียนจบแล้วคุณดูดวงของคุณเองเป็นแน่นอน ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์ ดูดวงประกบกับคนที่มาชอบคุณ เขาจะมาหลอกคุณไหมความสัมพันธ์จะไปได้ไหมหรือว่าบางคนทำธุรกิจไอ้คนที่มาทำธุรกิจกับคุณมันจะหลอกคุณไหมมันจะโกงเราไหม เราก็สามารถที่จะดูได้ ผมสอนตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงขั้นสูงแล้วก็บอกเลยว่า ผมบอกข้อมูลหมดไม่มีสอนเลี้ยงไข้ ให้หมดเพราะผมคิดว่าการให้หมดเนี่ยมันจะได้ไม่เป็นบาปไม่เป็นเวรกรรมต่อกัน คือคนที่มาเรียนดวงยูเรเนียนเนี่ย ผมเชื่อว่า 99% เนี่ยเขาอยากดูดวงเพื่อ อยากเรียนเพื่อดูดวงเขาเองเป็นนะผมก็จะสอนหมด ไม่มีเลี้ยงไข้แน่นอนเพราะว่า บางคนเนี่ยไปเรียนบางที่เนี่ยค่าเรียน 2-3 หมื่นอย่างเงี้ย ไอ้ 80% แรกเนี่ยเขาจะสอนแบบปรัชญาดาวอ่ะเช่น ดาวศุกร์เดินยังไงฤดูแบ่งกี่ฤดูโคจรคือไอ้พวกเนี้ยไอ้ระบบ การความหมายของดาวแล้วพวกนี้มันหาในอินเทอร์เน็ตได้ แล้วพอมันผ่านข้อมูล 80% ไปแล้วใช่ไหมเขาจะสอนอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่ามันเป็นพื้นฐานปรัชญาดาวคุณต้องรู้นะ แล้วอีก 20% ที่เหลือเนี่ยเขาจะสอนดวงยูเรเนียน ซึ่งพอสอนสักพักมันก็ครบ 100% ก็จบคอร์สคราวนี้ไอ้คนที่เรียนเนี่ยมันก็จะเรียนนะมันจะงงๆเรียนไม่รู้เรื่อง เมื่อเรียนไม่รู้เรื่องเนี่ย เขาก็จะบอกอ๋อโอเคอยากจะเรียนคอร์ส2 3ได้ลดค่าเรียนครึ่งนึงนะ จาก 30,000 จ่าย 10,000 15,000 อย่างเงี้ยบางคนก็อยากจะเรียนต่ออย่างเงี้ยเพื่อเขาอยากจะเรียนดูดวงยูเนียนเป็นเขาก็ต้องมาเรียนคอร์ส2กับคนใหม่ที่มาเรียน ครั้งแรกมันก็จะเรียนปนกันใช่ไหม คราวนี้ไอ้ 80% ในคอร์ส2ที่เขาไปเรียนเนี่ยเขาก็ไอ้คนสอนก็จะสอนปรัชญาดาวมันก็น่าเบื่อเหมือนเดิม ใช่ไหมก็เหมือนสอนเลี้ยงไข้ พอเหลือ 20% หลังมาสอนดวงยูเรเนียนเนี่ย พอสอนแป๊บเดียวคนที่เรียนคอร์ส2ต่อก็จะแบบรู้ไม่เยอะแล้วก็จะหมดคอร์สอีก แล้วก็ต้องจำเป็นเหมือนโดนดึงบังคับอะนิดๆอะ ถ้าคุณอยากจะเรียนรู้คุณก็มาลงคอร์ส3ก็อีก 10,000 15,000จากค่าเรียนเต็ม 30,000 แบบนี้มันคือการสอนเลี้ยงไข้ไงแต่คนสอนเขามักจะอ้างว่าอ๋อมันเป็นพื้นฐานนะคุณต้องมีพื้นฐานให้แน่น นะมันต้องเรียนแล้วตกผลึกไม่ต้องรีบร้อน คือจริงๆเนี่ยบางคนเขาไม่มีเวลาว่างมาเรียนแบบ3 ปี 5 ปีแบบชิลๆแบบเนี้ยบางคนก็ต้องไปทำงานทำมาหากินของเขาอยู่ คือมันจะมีประเภทนี้อยู่ในสังคม คือบางคนอาจจะไม่รู้อันนี้ผมเอาข้อมูลจริงมาบอก คราวนี้เนี่ย คนอยากให้ผมสรุปคลิปนี้ ผมจะสรุปคลิปนี้ให้คุณฟังก็คือ ในการโคจรจริงนะวันนั้นเนี่ย เรามาดูดาวทิพย์ ตัวนี้ก่อน คิวปิโด ดาวทิพย์คิวปิโดเนี่ยเขาอยู่พิกัดของราศี แคปริคอนก็คือราศีมังกรก็คือแพะภูเขา กลุ่มดาวแพะทะเลไม่ใช่ราศีมังกร ราศีมังกรคือการให้ข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์คราวนี้ปรัชญาของแพะภูเขา ก็คือปีนหน้าผาปีนเหวได้ไม่มีสัตว์ใดทำได้ อันนี้เป็นการอธิบายปรัชญาว่า คุณอาจจะมีความสำเร็จบางอย่าง ที่คนอื่นทำไม่ได้เหมือนคุณ คุณอาจจะทำงานบางอย่างได้โดดเด่นกว่าคู่แข่ง กว่าเพื่อนร่วมงานหรือคุณอาจจะทำงานเก่าที่ค้างๆมานานประสบความสำเร็จ หรือคุณอาจจะได้ เหมือนแบบของบางอย่างที่มันหายาก แต่มันมาถึงมือคุณอะไรประมาณเนี้ย คือแบบ คือเช่นบางคนแบบว่า เป็นคนที่ต้องหาของเงี้ย คือพอคนขาย เขาขาย คนอื่นก็จะมาตัดหน้าคุณพอถึงช่วงนั้นเนี่ยโอกาสคุณเห็นก่อนหรือคุณมีโอกาสจะได้ของสิ่งนั้นที่มันจำกัด มีน้อยแบบนี้ก็ได้นี่ก็คือเป็นการอธิบายการตีความหมาย คือ เพราะว่าดาวทิพย์ คิวปิโดเนี่ยอยู่ใกล้กับจุดเจ้าตาย Ascendant Ascendant ก็คือสิ่งแวดล้อมที่บ้านที่ทำงานญาติสนิทคนที่เรารัก อันนี้ก็สามารถ อย่างที่ผมอธิบายงานที่พิเศษงานที่เจาะจง งานที่คนอื่นทำไม่ได้แต่คุณทำได้แบบนี้ หรืออย่างหนึ่งถ้าเป็นเรื่องความรักคุณอาจจะ ไปเจอคนที่มีข้อจำกัดเช่นอาจจะเป็นอายุมากคุณน้อยกว่าคุณรวยคุณจนกว่าคุณชายรักชายหญิงรักหญิง หรือต่างเชื้อชาติต่างศาสนาหรือว่าอาจจะแบบคุยกันรู้เรื่องแต่เจอหน้ากันไม่ได้ คุยผ่านโลกออนไลน์อย่างเดียว หรืออาจจะไปเจอกับคนที่เคยคุยคนเก่าบางอย่างที่อาจจะเข้าใจกัน ได้ในช่วงนั้น อันนี้ก็สามารถที่จะตีความหมาย ในลักษณะแบบนี้ได้ ซึ่งถ้าลงรายละเอียดดาวทิพย์ คิวปิโดเนี่ยอยู่ที่5องศาราศีมกรสีริมดาว อันนี้อยู่พิกัดของราศีมิถุนก็คือดาวพุธ คุณก็มีโอกาสที่คุณจะมีเรื่องของเอกสารสัญญาการติดต่อการเจรจาบางอย่าง ที่คุณสามารถที่จะทำได้ในสิ่งที่คนอื่นอาจจะทำไม่ได้เหมือนคุณ หรือคุณอาจจะ มี งานเก่าๆหรือว่าข้อเสนอที่คุณยื่นไปนานแล้ว พอถึงช่วงนั้นคุณอาจจะมีโอกาสที่คุณ จะมีการติดต่อหรือความสำเร็จบางอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวของคุณ เพราะว่า ดาวทิพย์คิวปิโดอยู่ใกล้กับจุดเจ้าตา Ascendant สิ่งแวดล้อม คราวนี้ สิ่งแวดล้อมที่บ้านที่ทำงานตรงนี้อันนี้ก็สำคัญนะ แล้วก็ ถ้าเราลงรายละเอียดที่ลึกเนี่ย ตรงนี้ Ascendant เนี่ยที่อยู่ใกล้กับดาวทิพย์ คิวปิโดนะฮะ ซึ่ง Ascendant เนี่ยก็คือ สมการในวันนั้นด้วย Ascendant ก็อยู่พิกัดของ ดาวยูเรนัส แล้วก็ มาโยงกับดาวทิพย์ คิวโคโนสฮะโคโนสอย่างที่ผมอ่านไว้ให้คุณฟัง ก็คือความหมายเนี่ย มันเป็นในทิศทางบวก แล้วก็ ซึ่งตรงนี้เนี่ย สามารถที่ตีความหมายแบบนี้ได้นะคุณฟังดีนะ Ascendant Chrono เนี่ยแปลว่า สิ่งต่างๆที่ตกมาสู่เจ้าชะตา ลงมาจากเบื้องบน คนงาน ลูกจ้าง ข้าราชการผู้อื่นเป็นผู้บังคับบัญชา คือ มันเป็นโครงสร้างทิศทางบวก อันนี้ก็จะหมายถึงคุณมีโอกาสที่คุณอาจจะได้เงินผลประโยชน์บางอย่างที่มันโดดเด่น หรือคุณอาจจะได้งานที่โดดเด่น หรือคุณอาจจะทำงาน ผลงานออกไปแล้วมันโดดเด่น หรือคุณอาจจะ พึงพอใจกับผลงานบางอย่างที่ ตัวคุณได้ทำ หรือคุณอาจจะพบเจอกับ บุคคลหรือว่า ข้อมูลบางอย่างที่ทำให้คุณต่อยอด แล้วทำให้คุณได้ ความสุข ทำให้คุณได้เงิน ไอ้ที่คำว่าความสุขก็มาจากดาวทิพย์ คิวปิโดที่อยู่ใกล้จุดเจ้าตาย Ascendant คืออย่างที่ผมบอกก็คือข้อมูลบางอย่างอาจจะทำให้คุณได้เงิน บางอย่างอาจจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของงานอย่างเงี้ย ซึ่ง คนสอนบางคนเขาก็จะบอกว่าโอ้ยเขาสอนมานานประสบการณ์10 ปี20 ปี30 ปีนู่น เพื่ออะไรเพื่อสร้างเครดิต คือจริงๆแล้วถ้าเกิดประสบการณ์20-30 ปีเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าคุณประสบการณ์ขนาดนั้นเนี่ย คนที่มาเรียนกับคุณคอร์สเดียวอ่ะ คุณต้องสอนให้คนที่เรียนเนี่ยเป็นแล้วก็เก่งเลยแต่คนที่สอนเนี่ยเขาจะอ้างว่าอะไรรู้ป่ะ อ๋อคุณต้องไปศึกษา คุณต้องไปทบทวนโหราศาสตร์ซึ่งจริงๆแล้วไอ้คนสอนเนี่ยเขาบอกข้อมูลไม่หมด เหมือนเขากักไง เขาไม่ให้ข้อมูลหมดเมื่อเขาให้ข้อมูลเราไม่หมดเราจะไปเก่งได้ไง ซึ่ง สิ่งที่ผมสอนเนี่ย10 วันเนี่ย ข้อมูลที่ผม มุด ผมเรียนรู้มา10 ปีเนี่ย คนสอนก็จะปล่อยข้อมูลทีละนิด แต่ภายใน10 ปีที่ผมรู้ข้อมูลมาหมดเนี่ย ภายใน10 วันเนี่ย10 ชั่วโมงเนี่ย ผมบอกข้อมูลคุณหมดเลยไม่มีกัก ไม่มีกักแบบให้คุณต้องมาเรียนคอร์ส2ซ้ำโดยที่ว่าเหมือนเป็นการบังคับ ไม่มีผมให้หมดอันนี้ผมก็เลย มาบอกว่า สอนเต็มที่ไม่มีเลี้ยงไข้ แล้วก็ไม่มีใครกล้าพูดเหมือนผม ว่ารับรองผล 100% ว่าเรียนแล้วดูดวงเองเป็นแน่นอนเอาอย่างนี้ถ้าคุณไปเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ คุณก็อาจจะถามคนที่สอน ถ้าหนูเรียนแล้วเนี่ยรับรองผล 100% ไหมว่าหนูเรียนจบคอร์สนี้แล้วอ่ะคอร์สหนึ่งที่เรียนกับ คนสอนเนี่ยหนูอ่ะ ดูดวงยูเรเนียนเองเป็นแน่นอน 100% ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์เป็น คุณย้ำกับคนที่คุณจะไปจ่ายตังค์เขาอะ ว่าเขาอะ รับรองผล 100% เปล่า ถ้าเขาตอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่ามันต้องไปฝึก ก็แสดงว่าคุณก็อาจจะโดนเลี้ยงไข้ คือคนสอนบอกข้อมูลคุณไม่หมด เพื่อดึงให้คุณมาเรียนคอร์สต่อไปเหมือนเขาจะเอาตังค์คุณต่อไง อันนี้คือผมบอกเทคนิคให้นะ ก็สำหรับ คนที่สนใจอยากสมัครสมาชิกช่องรายเดือนทั้งสองช่องเนี่ย วันที่เกิดเหตุการณ์ทั้งสองช่องยังไม่เหมือนกัน คุณก็แอดไลน์มาผมจะหาจุดเจ้าตาฟรีมูลค่า 444 บาทให้คุณ คุณจะได้รู้ว่าคุณดูราศีไหนก่อนหลัง แล้วก็ ดาวดวงไหนมีอิทธิพลกับคุณมากน้อยนะ คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก 30 วัน ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณา อันนี้ผมก็เลยมาประชาสัมพันธ์ นะ คือประเด็นอย่างเงี้ยบางคนอาจจะแบบสมมุติว่า เขาอาจจะต้องเรียนเขาอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องเงินเนี่ยแต่เขาอาจจะแบบ ทำเรื่องเรียนบางอย่างประสบความสำเร็จ บางคนไม่ได้เรียนอย่างเงี้ยบางคนแบบค้าขายหรือบางคนแบบ ขายของเงี้ย ก็มีโอกาสที่คุณอาจจะได้ความสุขก็คือ อาจจะมีคนมาติดต่อทำให้คุณได้ผลประโยชน์ได้เงินอย่างเงี้ย บางคนอาจจะแบบว่าฉันก็ทำงานกินเงินเดือนอยู่แล้วมันจะไม่ได้เงินในเงินเดือนก็ตายตัวอย่างเงี้ย ก็อาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะแบบมีผลงานที่โดดเด่นเข้าตาองค์กรลูกค้าอย่างเงี้ย เชื่อมั่นศรัทธาคุณอย่างเงี้ยผลงานคุณแบบระดับเทพระดับ เจ๋งแบบ ระดับสุดยอดอะไรมัน ก็บางคนอาจจะบอก หนูว่าเป็นแม่บ้านอยู่บ้าน คือไม่ได้ทำงาน มันจะเป็นสุดยอดอะไร อันนี้ก็อาจจะตีความหมายว่า คุณอาจจะ แก้ปัญหาบางอย่าง หรือคุณอาจจะแบบ มีบางอย่างที่คุณทำแล้วเนี่ย สิ่งที่มันค้างในใจคุณ คุณอาจจะทำบางอย่างได้ หรืออาจจะมีคนมาให้ผลประโยชน์ดีๆกับคุณ ก็คืออันนี้ก็ มันสามารถที่ตีความหมายแบบนี้ได้ คราวนี้เนี่ยถ้าเราลงรายละเอียดตรงนี้อีก อันนี้คิวบิโดใช่ไหม คราวนี้เนี่ย คือตรงนี้มันก็ สามารถที่ตีอย่างนี้ถ้าเป็นเรื่องความรักแปลว่าคุณอาจจะไปเจอกับ คนที่ให้ มิตรภาพความรักของเราดีๆอย่างนี้ได้ว่า Ascendant เนี่ย ก็อย่างที่ผมบอกอะมาโยงกับ ดาวทิพย์ โคโนส ความรักคุณอาจจะดีขึ้น ก็คือเป็นสิ่งที่เราพึงพอใจ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวของเราแบบนี้ อย่างที่ผมบอกบางคนเอ้ยไม่ต้องการความรักมันจะแปลว่าอะไร มันก็แปลว่าคุณอาจจะได้งานชิ้นใหญ่ อาจจะได้เงินบางอย่าง หรือคุณอาจจะได้ความสำเร็จ นึกออกไหม นี่คืออธิบายให้คุณเข้าใจ เพราะว่าบางคนแบบ ความรักฉันดีอยู่แล้ว ฉันต้องการเงินอย่างเดียวเงินเงินเท่านั้นอย่างเงี้ย บางคนก็แบบไม่ต้องการเงินเงินเยอะอยู่แล้วต้องการความรัก คุณก็ อย่างที่ผมบอกเปลี่ยนคำว่างานเป็นเรื่องของความรัก เป็นคำว่าความรักเป็นเรื่องของงานเรื่องของเงิน อันนี้ผมอธิบายให้คุณเห็นภาพนะ คราวนี้เนี่ย เราจะมาลงรายละเอียดตรงนี้เพิ่มอีก คือจริงๆแล้วเนี่ย ในสมการวันนี้ตอนที่ผมเห็นเนี่ย จุดที่มันสู่รังสีที่อยู่พิกัดของราศีสิงห์เนี่ยทำมุม ตัวนี้ 90 องศาของดาวพฤหัส พฤหัสนั่นคือเรื่องความสำเร็จ ก็มีโอกาสที่คุณ จะมีความสำเร็จที่เติบโตขึ้น คืออาทิตย์พฤหัสก็เหมือนคุณมีความสำเร็จ คุณอาจจะได้งานคุณอาจจะได้ตำแหน่งหรือคุณอาจจะมีเรื่องของ ผลงานบางอย่างที่เติบโตขึ้น หรือคุณอาจจะมีเรื่องการติดต่อกับ ต่างประเทศ การติดต่อชาวต่างชาติในเรื่องของความรักเรื่องของงานหรือ โอกาสเติบโตบางอย่างที่เกิดขึ้นว่าพฤหัสมันคือเรื่องความสำเร็จ แล้วก็การขยายตัว แล้วก็ เป็นความสำเร็จที่คุณอาจจะไม่ได้คาดคิดเพราะว่าพฤหัสเนี่ยอยู่ในราศี มีนก็คือดาวเนปจูนคราวนี้ค่าองศาอยู่ที่11องศาราศีมีน24สัปดาห์เนี่ย อันนี้อยู่พิกัดของราศีสิงห์เหมือนกันก็แปลว่าเป็นการเจาะจงความสำเร็จที่ตัวคุณ แล้วก็ถ้าลงรายละเอียดที่ลึกเข้าไปอีกเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยเขาอยู่เรือนชะตาที่7ซึ่งเรือนชะตาที่7ก็จะหมายถึงเรื่องคู่ค้าคู่ครอง มันแปลว่าคุณมีโอกาสที่คุณจะมีความสำเร็จในเรื่องของความรักนี้ก็ได้นะ ความรักของคุณเติบโตขึ้น ได้เจอของที่คุณถูกใจในสิ่งที่คุณไม่ได้คาดคิดหรือการติดต่อทางโลกออนไลน์ ทำให้คุณประสบความสำเร็จ หรือจะเป็นเรื่องเงินเรื่องของโอกาสงานเนี่ยก็แปลว่า คุณมีโอกาสที่มีเรื่องของการติดต่อการเจรจาที่สามารถที่ต่อยอดทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ แบบที่คุณไม่ได้คาดคิดแต่ก็เจาะจงมาที่ตัวคุณที่ไม่ได้คาดคิดว่าอยู่ในราศีมีนดาวเนปจูน ก็คือเหมือนแบบสภาวะที่คลุมเครืออย่างเงี้ยแต่ว่าเฮ้ยประสบความสำเร็จได้ไม่น่าเชื่อว่าเฮ้ยงานนี้ฉันจะทำได้อะไรอย่างเงี้ย แบบเฮ้ยฉันไม่น่าเชื่อว่าเงินนี้มันจะกลับมาหาฉันอะไรอย่างเงี้ย ฉันคิดว่าฉันไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวของคุณนะ แล้วก็ โพไซดอนเนี่ยก็ทำมุม45องศากับจุดเจ้าตาเมอริเดียนเมอริเดียนแปลว่าจิตวิญญาณ สัญชาตญาณสามัญสำนึก แปลว่าสามีแปลว่าพ่อได้ แล้วก็อยู่เรือนตาที่2ก็คือเรื่องของ รายได้ผลประโยชน์ ในเรื่องของความรักได้ด้วยว่าเรือนตาที่2ก็คือราศีพฤษภ ราศีพฤษภดาวจำราศีพฤษภก็คือเรื่องดาวศุกร์ ดาวศุกร์ก็จะหมายถึงเรื่องของความรักความสุขใจเรื่องของเงินโอกาสที่ดีที่สามารถที่จะเกิดขึ้นของคุณ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ แล้วก็ มาโยงกับจุดเมษก็คือ เป็นเรื่องบางอย่างที่เกิดขึ้นใหม่กับตัวของเรา แล้วก็เป็นโอกาสที่ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ในลักษณะของการใช้สติปัญญาในการใช้ความคิดบางอย่างของคุณ ที่มันแบบเหนือกว่าคนอื่นเนี้ยก็ได้ เหนือกว่าคู่แข่งอย่างนี้ก็ได้ ทีนี้โอเค แล้วก็อย่างหนึ่ง Ascendant ในการโคจรจริงในวันนั้น ทำมุม 90 องศากับ จุดเจ้าตาจันทร์ แล้วก็ดาวยูเรนัส อันนี้ก็ดาวยูเรนัสทำมุม 135 องศา สามารถแปลว่าคุณอาจจะได้ของที่คุณถูกใจแบบที่คุณไม่ได้คาดคิด เช่น คุณอาจจะได้ลูกค้า คุณอาจจะได้เงิน ได้โอกาส อาจจะได้งาน อาจจะได้เรื่องของความรัก ในสิ่งที่คุณไม่ได้คาดคิด เรื่องการติดต่อทางโลกออนไลน์ทำให้คุณประสบความสำเร็จ การติดต่อต่างประเทศก็ได้ เพราะดาวยูเรนัส อันนี้เป็นความหมายที่ดีนะ คือแบบ Ascendant จันทร์เนี่ย สามารถแปลว่าความคุ้นเคยของบุคคลเพศหญิง การคบหาสมาคมกับบุคคลที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ใกล้ชิด ถูกผู้อื่นชักนำเข้าไปในสังคมเห็นไหม คุณอาจจะได้งาน อาจจะได้ผลประโยชน์บางอย่าง ผลประโยชน์บางอย่างเนี่ยอาจจะมาหาคุณ แล้วก็เป็นเรื่องความสำเร็จได้ ถ้าลงรายละเอียด จุดเจ้าตาจันเนี่ยเขาโคจร เอนเข้ามาในเรือนชะตาที่ 9 ซึ่งเรือนชะตาที่ 9 ก็จะแปลว่าเรื่องของต่างประเทศ ก็คือเรื่องดาวพฤหัสก็คือความสำเร็จ ที่มันเติบโตขึ้นของที่คุณถูกใจมาในเรื่องของการติดต่อว่าจุดเจ้าตาจันอยู่ในราศีกันย์ ราศีกันก็คือดาวพุธ ก็คือแบบ สามารถที่ แปลได้อย่างนี้นะ จันทร์พุธเนี่ยแปลว่ารถยนต์ก็ได้ อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับการติดต่อการเดินทาง คุณอาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์ยานพาหนะ อาจจะได้รถหรืออาจจะได้การเจรจาบางอย่าง จันทร์พุธเนี่ยมันจะแปลว่าความไวของสมอง ประสิทธิภาพทางความคิด ความทรงจำ ความสามารถในการนึกคิด เยาวชน เด็กสาว หญิงสาว หลายชั่วโมง เวลาทำงาน ยานพาหนะ รถยนต์ นี่คือความหมายในดวงยูเนียนที่สามารถแปล ผมอธิบายหมด นี่ก็เป็นเรื่องที่ดี ทีนี้เราจะมารวมนี่ ดาวทิพย์คิวปิโด มาสู่รังสีกับดาวทิพย์ โพไซดอน ดาวสองตัวลงกันได้สู่รังสี จุดที่มันสู่รังสีตรงนี้ ก็มาเจอดาวพลูโตกับดาวทิพย์ เซอุสพลูโตก็คือเรื่องของการพัฒนาการที่ดี เซอุส สามารถแปลได้อย่างนี้ ฟังดีๆนะ มีส่วนเกี่ยวข้องในฐานะผู้นำการก่อตั้ง พัฒนาการหรือการเปลี่ยนรูป คือเป็นลักษณะของ หน้าที่ในการก่อสร้างครอบครัว การเพิ่ม จำนวนของการสมรส การเพิ่มแรงและ สมรรถภาพ จากการสามัคคีกัน การก่อตั้งการสมาคม เริ่มต้นในบางสิ่งบางอย่างที่ใหม่ การปฏิบัติหน้าที่ให้เสร็จ การเพิ่มมากขึ้นของหน้าที่ การเปลี่ยนรูปซึ่งจะเกิดขึ้นในระยะใกล้ๆนี้ การเพิ่มขึ้นของประสิทธิภาพ อันนี้มันก็จะเป็นในด้านบวกคุณมีโอกาสที่คุณจะมีเรื่องของความสำเร็จ ที่เกิดขึ้นกับตัวของเราอาจจะมาเรื่องของการติดต่อ เพราะว่า ดาวทิพย์เซอุสเนี่ยมันจะมีความหมายหนึ่งที่ สามารถแปลว่าเครื่องจักรที่ใช้พลังงานไฟอาจจะหมายถึง อาจจะมีเรื่องอีเมลหรือการติดต่อทางโลกออนไลน์มือถือ Line Messenger การระเบิดของไฟดวงใหญ่อาจจะหมายถึงลิงก์ที่ติ้งเข้ามาอย่างเงี้ยอีเมลที่ดีดเข้ามา Line Messenger ที่ดีดเข้ามาติ้งอย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้ก็คือการประยุกต์กับ ความหมายที่มาอิงกับ การใช้งานปัจจุบัน นะ แล้วก็มาโยงกับตัวนี้ Ascendant อันนี้ก็คือ เขาเรียกว่าจุดอิทธิพลก็คือจุด เจ้าชะตาคือดาวสามดวงก็คือ A บวก B ลบ C ตรงนี้ A ก็คือดาวทิพย์ คิวปิโด B ก็คือดาวทิพย์โพไซดอน C ก็คือจุดเจ้าตา Ascendant ก็เรียกจุดอิทธิพลภาษาอังกฤษเรียก sensitive point ตรงนี้จุดตรงนี้เนี่ย มาเจอกับ ดาวทิพย์ฮาเดสก็คือคุณอาจจะมีการแก้ปัญหาบางอย่างแล้วคุณประสบความสำเร็จ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นทำให้คุณได้โอกาสที่ดีหรือคุณอาจจะไปเจอพวกพ่อไม้แล้วเรื่องความรักอาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้หรือคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับฮาเดส แล้วก็ทำให้คุณได้ผลประโยชน์แล้วก็ จุด sensitive point เนี่ยมาเจอ180 องศากับ Solar Day Solar Day มันจะเหมือนพันพระอาทิตย์ทรงกลดที่ทำ มุมตั้งฉาก กับศีรษะเราก็จะหมายถึง จุด ความสำเร็จหรือว่าจุดที่เน้นมาที่ตัวคุณแล้วก็ Solar Day นี้ก็อยู่เรือนตาที่ 9 ก็คือดาวพฤหัสเรื่องของ ต่างประเทศความสำเร็จที่เกิดขึ้นแบบที่คุณแบบมีการขยายตัวมากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นทิศทางที่ดีแล้วก็ จุด sensitive point ตัวหนึ่งก็จะมาเจอกับ ดาวทิพย์ วาคานุสก็คือ เหมือนแบบพลังอำนาจที่ไม่สามารถต้านทานให้คุณประสบความสำเร็จได้คนที่ให้ผลประโยชน์ดีๆกับคุณเพราะอิทธิพลของเรือนชะตาที่ 11 อันนี้เนี่ย ก็คือเป็นเรื่องของ ความสำเร็จที่เกิดขึ้น พฤหัสจันทร์ก็คือได้ของที่เราถูกใจ นะ ก็คือ เราไปพิสูจน์กันมันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน 100% บวกลบนะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมขอให้คุณประสบความสำเร็จ 200% คุณจะได้เงินหมื่นก็ได้ 20,000 ไปเลยคุณจะได้เงินแสนก็ได้ 200,000 ขอให้เป็นจริงด้วยเถิดสาธุ นะครับ ก็ใครอยากสมัครสมาชิกช่องรายเดือนทั้ง2ช่องทำไม่เป็นทักมานะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนอื่นล่วงหน้า 30 วันนะครับ ได้เตรียมตัวก่อนโอกาสดีๆเป็นของคุณแน่นอนระหว่างดูคลิปไม่มีโฆษณานะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับผมขอให้พลังที่ดีสถิตอยู่ทุกๆคนนะครับ ขอให้ทุกๆคนประสบความสำเร็จนะครับ มีเงินเต็มกระเป๋านะครับ มีการงานที่ดีความรักที่หวานชื่น มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ แล้วกลับมาพบกับผมใหม่ ในโอกาสหน้านะครับ งั้นแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ